นิยายเสียง เรื่องสื่อรักวิญญาณสาว ตอนที่เก้า ตอนนั้นเองตัวของปิ่นปักที่ไม่สามารถที่จะหยุดได้แล้ว ก็พุ่งเข้าไปใส่ร่างของปรากร ในตอนที่ริมฝีปากของปิ่นปักพุ่งเข้าไปใส่แก้มของปรากร ในความรู้สึก มันก็คือการหอมแก้มที่ปิ่นปักหอมแก้มของปากรไปแล้ว แต่ก็เพียงชั่วครู่เดียว ร่างของปิ่นปักเองก็ทะลุร่างของปากรที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ ในตอนที่ปิ่นปักทะลุร่างของปากรไป เธอเองก็รู้สึกแปลกๆที่หน้าอกข้างซ้ายของเธอ อันเป็นที่อยู่ของหัวใจ แต่ตัวของปิ่นปักก็ไม่ทันที่จะได้สนใจอะไรมากนัก เธอหันมามองปากรแล้วทำท่าเหมือนกับว่าจะไปยืนอยู่เบื้องหน้าปกรณ์ให้ได้ เหมือนกับเธอจะให้ปกรณ์เห็นตัวเธอ ทางด้านของปกรณ์เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรมาโดนแก้มของเขา เขาก็แปลกใจว่ามีอะไรมาโดนแก้มเขา แล้วเขาก็บ่นออกมาว่า ในคอนโดสูงแบบนี้ก็ไม่น่าที่จะมียุงเลยนี่ ต้องจัดการเสียหน่อยแล้ว ไม่อย่างนั้นนอนไม่ได้แน่ๆ พูดจบปกรณ์ก็เดินไปยังกล่องของเขาที่ได้ขนย้ายมา เขาลื้อของในกล่องนั้นอยู่ชั่วครู่หนึ่ง ก็หยิบไม้ช็อตยุงออกมา เขากำลังที่จะหันไปหายุงตัวนั้น เขามีความรู้สึกว่าเหมือนมียุงบินตามตัวเขาไป พอเขาหันหน้าไปยังทิศทางที่เขาคิดว่าเป็นยุง เขาก็หวดไม้ช็อตยุงที่อยู่ในมือของเขาไปอย่างแรง และเขาก็ได้ยินเสียงที่ไม้ช็อตยุงดัง แปะแปะ จากนั้นก็เงียบไป เขาดูที่ไม้ช็อตยุงว่ามียุงอยู่หรือไม่ เขาดูเท่าไหร่ก็ไม่พบยุงสักตัว แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า อ้าว ไม่มียุงเลยสักตัว แล้วเมื่อกี้มันช็อตอะไรล่ะนี่ ก็มันช็อตฉันยังไงล่ะตาบ้า หวดมาได้ ไม่ได้ดูอะไรเลย โดนเต็มหน้าของฉันหมดเลย ธรรมดามันต้องไม่โดนฉันนี่ แล้วทำไมเมื่อกี้มันถึงช็อตโดนฉันล่ะ หรือวิญญาณจะโดนไม้ช็อตยุงไม่ได้หรือนี่ ปิ่นปักบ่นออกมาถึงเรื่องที่ปกรณ์เอาไม้ช็อตยุงมาตี และเธอก็เป็นฝ่ายที่โดนช็อต ไม่ได้เป็นยุงตามที่ปกรณ์ตั้งใจที่จะตี เธอเองนั่นแหละ ตามปกรณ์มา ตั้งแต่ตอนที่เธอพุ่งเข้าไปใส่ และหอมแก้มของปกรณ์แล้ว จากนั้นเธอก็ตามมาตั้งใจว่าจะหลอกปกรณ์ให้ได้ แต่แล้วตัวของเธอก็เป็นฝ่ายที่โดนช็อต และไม่ทันที่จะได้หลอกปกรณ์ ตัวของปิ่นปักก็หายตัวออกไปจากบริเวณนั้นทันที ตอนที่เธอได้ออกมาจากตรงนั้นแล้ว เธอก็เข้ามายังในห้องน้ำที่เธอได้ตายไป เธอรีบส่องกระจกดูหน้าของเธอทันที แล้วเธอก็ร้องออกมาว่า ว้าย นี่มันไม่เป็นรอยตาข่ายเลย อะไรกันนี่ โดนได้อย่างไรกัน ต่อไปคงต้องระวังไม้ช็อตยุงไว้แล้ว มันเป็นไม้ช็อตยุงลงอาคมไว้หรืออย่างไร ถึงทำให้หน้าของฉันไหม้เป็นรูปตาข่ายอย่างนี้ได้ จะเสียโฉมไหมนี่ฉัน ระหว่างที่ปิ่นปักนั้นยื่นส่องกระจก เพื่อตรวจดูใบหน้าของเธอ ที่เพิ่งจะโดนไม้ช็อตยุงของประกรณ์ ที่เพิ่งจะหวดใส่หน้าของเธอ ตอนนั้นเองประตูห้องน้ำก็เปิดออก และสิ่งที่ปิ่นปักเห็นก็คือ ปกรณ์เดินแก้ผ้าเข้ามายังห้องน้ำแห่งนั้น โดยที่ผ้าขนหนูของเขาพาดเอาไว้ที่บนหัวไหล่ ตอนนั้นเองปิ่นปักก็ตกใจกับภาพที่เห็น และไม่ทันที่เธอจะทันตั้งตัว เธอก็รีบหายตัวออกไปจากตรงนั้นทันที แล้วเธอเองก็บ่นออกมาว่า คนบ้าอะไรนี่ เดินอาบน้ำมาไม่ได้ใส่อะไร เดินโทงเทงมาอยู่ได้ ผ้าขนหนูก็มี เอาไปพาดไหล่ทำอะไร ทำไมไม่นุ่งผ้ามาบ้างล่ะ หลังจากที่เธอบ่นปกรณ์อยู่ แต่ในตอนที่เธอบ่น เธอก็ไปปรากฏตัวอยู่บนเพดานของห้อง ตอนนั้นเอง เธอก็นอนดูปกรณ์อาบน้ำอยู่ แล้วเธอเองก็พูดออกมาว่า เออ แล้วนี่เราจะตกใจไปทำไมกัน ก็แค่ผู้ชายแก้ผ้าเดิน เราเองก็ทำให้ผู้ชายหลายคนเกือบตายกับเรา มาจากการที่เรามามีอะไรด้วยทุกคืน จนผู้ชายเหล่านั้นแทบว่าจะซีดตายกันไปเลยทีเดียว และจะมาตกใจอะไรกับอีแค่ผู้ชายคนนี้ มันก็แค่ อืม พอตัวเลยทีเดียว เดี๋ยวเถอะ รอให้ถึงตอนที่หลับเถอะ แม่จะอำให้เสียจนไม่มีแรงไปทำงานเลยทีเดียวล่ะ ตอนที่ปิ่นปักพูด และกำลังมองดูปกรณ์กำลังอาบน้ำอยู่ เธอก็มองปกรณ์ด้วยสายตาที่เป็นมันส่องประกาย ในแววตาของสื่อถึงความกระหายในสิ่งที่ต้องการ ที่อยากจะได้มัน ปิ่นปักก็นั่งรอเพื่อที่จะทำให้ปกรณ์ไปยังห้องนอนของเธอ เธอตั้งใจเอาไว้แล้วว่า คืนนี้เธอเองจะอำ แล้วจากนั้นเธอจะจัดการปกรณ์ให้จงได้ เพราะเธอตั้งใจเอาไว้แล้วว่า ในคืนนี้เธอจะจัดการปกรณ์ให้ไม่มีแรงเดินไปทำงานในวันพรุ่งนี้ให้ได้ แต่แล้วเธอก็ต้องผิดหวัง เพราะเธอคิดเอาไว้ว่า ถ้าปกรณ์อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็คงจะเข้าห้องนอนเลย เธอก็จะได้อำปกรณ์ตามที่เธอตั้งใจเอาไว้ แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น ปกรณ์กลับมานั่งอ่านหนังสือของเขา และเขาก็ไม่ได้อ่านแต่เพียงนิดเดียว เขาอ่านอยู่หลายชั่วโมง จนปิ่นปักผู้ที่ตั้งตารอจะได้อำปกรณ์นั่งหลับอยู่อย่างนั้น และในตอนที่ปิ่นปักหลับ ปกรณ์ก็ได้เข้าไปยังห้องนอนและนอนหลับไปแล้ว ตอนที่ปิ่นปักรู้สึกตัวขึ้นมา เธอหันไปมองยังจุดที่ปกรณ์นั่งอ่านหนังสืออยู่ เธอก็ไม่เห็นว่าปกรณ์อยู่ตรงนั้นแล้ว ตอนนั้นเธอเองก็ยิ้มออกมา แล้วเธอก็พูดกับตัวของเธอเอาว่า ไปนอนสักที ทีนี้แหละเจ้าหนุ่มเอ้ย ไม่มีแรงไปทำงานแน่ๆ พูดจบ ปิ่นปักก็เดินไปยังห้องนอน รอบนี้เธอไม่ได้หายตัวไปอย่างปกติอย่างที่เธอเคยทำ เธอเดินไปอย่างอารมณ์ดี เธอร้องเพลงออกมาเบาๆ เหมือนกับกำลังได้รับความสุขอะไรอยู่ พอเธอเข้าไปถึงห้องนอนที่ปกรณ์กำลังหลับอยู่ เธอก็ไปยืนอยู่ที่ข้างเตียงที่ปกรณ์กำลังหลับ ในตอนนั้นเธอก็ยิ้มออกมา แล้วจากนั้นเธอเองก็ขึ้นไปยืนค้อมร่างของปกรณ์เอาไว้ เธอเอามือของเธอดึงผ้าห่มที่ปกรณ์ใช้ห่มออกอย่างช้าๆ และในตอนที่เธอกำลังจะนั่งลงไปทับบนตัวของปกรณ์เพื่อที่เธอจะได้ทำการอำในแบบฉบับของเธอ ที่ทำให้ผู้ชายทุกคนที่โดนเธออำจนหมดเรี่ยวแรง ไม่มีแรงไปไหนมาไหน แขนขาไม่มีแรง แต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพราะในเสี้ยววินาทีที่เธอจะนั่งลงไปทับร่างของปกรณ์ ตัวของปกรณ์เองก็พลิกตัวนอนคว่ำไปในวิธีนั้นทันที ตอนนั้นเองที่ปิ่นปักทำอะไรไม่ถูก เธอยังคงนั่งค้างอยู่อย่างนั้น เธอได้อำปกรณ์เข้าให้แล้ว แต่การอำแบบนี้ เธอก็จะไม่สามารถที่จะรีดน้ำออกมาจากตัวของปกรณ์ได้ ตอนนั้นเองปิ่นปักก็มีอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วเธอก็พูดออกมาว่า จะพลิกไปนอนคว่ำทำไมนี่ แล้วอย่างนี้ฉันจะรีดน้ำออกมาอย่างไร พอพอไม่องไม่อำมาแล้ว พูดจบ ปิ่นปักก็ลุกขึ้นจากร่างของปกรณ์แล้วหายตัวไปทันที จบตอนที่เก้า ตอนที่สิบ ด้วยความโมโหที่มีต่อปกรณ์แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เธอก็มาปรากฏตัวอยู่ที่ระเบียง ที่ด้านนอกห้องพักที่เธอได้ตายอยู่นั่นเอง แล้วปิ่นปักก็ร้องตะโกนออกไปเสียงดังว่า โยมเว้ยโยมอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอเรียกอยู่แบบนั้นหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีการปรากฏตัวของยมทูตที่เธอต้องการที่จะพบ จนเธอต้องบ่นออกไปอีกว่า อีตายม ถ้ารอบนี้ไม่มาอีกนะ มีเรื่องนะ เดี๋ยวฉันจะลงไปอาละวาดถึงยมโลกเลย เอาให้ถึงขั้นว่ายมพบาลต้องรู้เรื่องพวกนี้เลยนะ เรื่องที่ยมทำกับเราเอาไว้ เพียงแค่นั้นเอง ร่างของยมทูตที่ปิ่นปักบ่นถึง ก็ปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าของเธอ แล้วตอนนั้นเองปิ่นปักก็พูดออกไปว่า แหมแหมที่ตะโกนครั้งแรกคอแทบแตกไม่ยอมมาเลยนะ แต่พอพูดถึงยมพบาลนี่แค่เบาๆก็มาอย่างเร็วเชียวนะ แหมแหมพูดอย่างนั้นได้อย่างไร ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูยมพบาล เราก็คงได้เปลี่ยนงานใหม่ ไปเฝ้าอยู่ในคุกนรกกันพอดีสิ ยมทูตคนนั้นรีบแก้ตัวออกไป ถึงว่าถ้าเรื่องที่เขาได้ทำผิดพลาดกับปิ่นปัก รู้ถึงหูยมพบาล ตัวของเขาก็จะได้โดนลดขั้น ลงไปทำงานอยู่ในคุกนรก ที่จะไม่ได้ออกมาข้างนอกอีกเลย แล้วตัวของยมทูตก็ได้ยินปิ่นปักพูดต่อมาอีกว่า ว่าแต่รอบแรกเรียกแล้วทำไมไม่มาล่ะ ก็ทางฝั่งนู้นเขามีอุบัติเหตุใหญ่ มีคนตายเยอะ พวกยมทูตก็ต้องมารับคนรับวิญญาณกันเยอะเลย นี่กว่าจะได้มาได้ ก็ต้องฝากยมทูตท่านอื่น ให้เขารับแทนไว้ก่อน ว่าแต่เจ้าน่ะ มีอะไรหรือถึงได้เรียกเรามาน่ะ ยมทูตตอบคำถามของปิ่นปักออกไปถึงสาเหตุของการที่ไม่ได้มาตั้งแต่การเรียกครั้งแรก และเขาก็ได้ถามปิ่นปักกลับไปว่า มีเรื่องอะไรถึงได้เรียกตัวเขามาแบบนี้ แล้วปิ่นปักก็ตอบออกไปว่า ก็อีตาคนในห้องนั้นสิ ฉันแกล้งหลอกผีเขา เขาก็มองไม่เห็น ฉันแกล้งทำของตก เขาก็ไม่สนใจ แล้วอย่างสุดท้ายที่มันน่าโมโห พอฉันจะอำเขานะ เขาก็ดันพลิกตัว นอนคว่ำเสียนี่ พอยมทูตได้ยินสิ่งที่ปิ่นปักเล่าออกมาแค่นั้นแหละ เขาก็หลุดหัวเราะออกมา แล้วก็ถามปิ่นปัก ทั้งที่ตัวของเขาเองยังหัวเราะอยู่ออกไปว่า แล้วเจ้าจะให้เราทำอย่างไรเล่า ในเมื่อเจ้าหลอกเขาไม่ได้เอง อีกอย่างเจ้าก็จ้องแต่จะอำผู้ชายที่เข้ามาพักที่ห้องแห่งนี้ทุกคน ไม่แน่นะ ไม่แน่ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าอาจจะรอเขาอยู่ก็ได้ บ้าน่ะยม ดูเจ้านั่นสิ ไม่มีตรงไหนที่น่าจะรักได้เลย มีแต่หน้าหมั่นไส้ หน้าหลอกมากกว่า คอยดูเถอะ จะจับอำรีดน้ำออกไปจนหมดตัวแน่ๆ ดูท่าทางแล้วก็น่าจะเจ้าชู้อยู่พอตัวเลยล่ะ มันต้องโดนแน่ๆไอ้คนแบบนี้ ไม่ปล่อยเอาไว้ให้ไปหลอกผู้หญิงคนอื่นได้หรอกนะ ปิ่นปักเองตอนที่กำลังพูดอยู่กับยมทูตถึงเรื่องของปกรณ์ เธอก็มองไปยังห้องที่ปกรณ์กำลังนอนหลับอยู่ แล้วตาที่มองไปยังห้องแห่งนั้นก็เต็มไปด้วยความโมโห เพราะเธอคิดว่าปกรณ์จะต้องเป็นคนที่เจ้าชู้แน่ๆ นั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เธอไม่ถูกชะตากับผู้ชายที่ชื่อปกรณ์คนนี้ ในตอนที่เธอกำลังบ่นกับยมทูตถึงเรื่องของปกรณ์อยู่ ยมทูตก็ได้ตอบกับเธอออกไปว่า เอาน่าใจเย็นๆ เจ้าจะทำอะไรก็ทำไป แต่อย่าให้มันเลยขอบเขต อย่างที่เราเคยบอกเจ้าไปแล้วนะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบไปตัดสินว่าเขานั้นเจ้าชู้ เรื่องพวกนี้เราต้องดูมันให้ดีๆก่อน แล้วค่อยถึงจะไปทำอะไรเขา ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราไปก่อนนะ ต้องไปตามเรื่องวิญญาณที่เกิดเรื่องเมื่อสักครู่นี้ด้วย พูดจบร่างของยมทูตที่ได้หายไปจากตรงที่ยืนอยู่กับปิ่นปัก ทางตัวของปิ่นปักก็คิดถึงคำพูดที่ยมทูตได้บอกกับเธอเอาไว้ ว่าให้เธอดูดีๆ ว่าคนไหนเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป แต่ภายในใจของปิ่นปักเองนั้น ยังไงเธอก็คิดว่าปกรณ์เป็นผู้ชายเจ้าชู้อยู่แล้วแน่ๆ หลังจากที่เธอคิดได้แบบนั้นร่างของปิ่นปักเองก็ค่อยๆหายจากระเบียงนั้นไป ทางด้านปกรณ์เขาเองนั้นตั้งแต่ที่ได้เข้ามายังห้องพัก ในตอนที่เขาได้ไปขนของมา เขาก็เห็นแล้วว่าในห้องแห่งนี้มีผู้หญิงอยู่ แล้วไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเสียด้วย เพราะหน้าตาที่เขาเห็นเป็นผู้หญิงที่สวย แต่ในความรู้สึกของปกรณ์เขารู้ดีว่าในห้องที่เขาพักไม่มีผู้ที่อาศัยอยู่ เพราะป้าเจ้าของห้องได้บอกกับเขาแล้วว่า ห้องนี้เป็นห้องว่างที่ไม่มีคนเช่า พอปกรณ์นึกได้แบบนั้นแล้ว เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ผู้หญิงที่เขาเห็นอยู่ว่าอยู่ในห้องที่เขาเห็นก็ต้องเป็นผีแน่ๆ แต่ในตอนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะเขาจ่ายเงินค่าเช่าห้องไปแล้ว และเขาก็คงไปขอคืนไม่ได้แล้ว อีกอย่างเงินนั้นก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขาจะเอาไว้จ่ายค่าห้อง ที่เหลือก็เป็นส่วนที่เขาต้องเอาไว้ซื้อข้าวกินในตลอดเดือนนี้ จนกว่าเงินเดือนที่ทำงานที่เขาเพิ่งจะได้ย้ายมาทำงานใหม่ออก ตอนนั้นแหละถ้าเขาจะย้ายห้องพักอีกสักครั้ง ก็คงจะทำได้ แต่ในตอนนี้เขาเองก็ต้องอดทนไป ถึงแม้ว่าการอดทนนั้นจะต้องเป็นการที่เขาต้องทนอยู่กับผีก็ตาม แล้วเขาก็คิดขึ้นได้ว่าพรุ่งนี้ในตอนที่เลิกงานแล้ว เขาจะไปวัดไปหาหลวงพ่อ เพื่อที่จะให้หลวงพ่อให้พระมาไว้บูชากันผี พอคิดได้แบบนั้น ตัวของเขาเองก็เกิดความสบายใจขึ้นเป็นอย่างมาก แต่แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า แบบนี้นี่เองป้าผู้เป็นเจ้าของห้องเช่า ถึงไม่อยากที่จะเข้ามาในห้องแห่งนี้ ตอนที่พาเขาขึ้นมาดูห้อง ตัวของป้าก็ดูมีความกลัว และไม่กล้าที่จะมองเข้ามาภายในห้อง แล้วยิ่งตอนที่ถามว่าห้องนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ป้าก็มีท่าทีเหมือนที่จะตกใจอยู่เป็นอย่างมาก ตอนที่เขามองเข้ามาในห้องนี้ตอนแรก ที่เขาเห็นเงาดำที่หางตาเขา เขาก็รู้แล้วว่าในตอนนี้เงานั้นต้องเป็นเงาของผู้หญิงที่อยู่ภายในห้องนี้แน่ๆ แต่ส่วนว่าจะเป็นผีดีหรือผีร้าย ในตอนนี้ตัวเขาก็ยังไม่รู้ และอีกอย่างในคืนนี้เอง เขาก็ต้องนอนในห้องแห่งนี้ ร่วมกับผีสาวตัวนั้น และเขาจะทำอย่างไรดี ให้มันผ่านคืนนี้ไปได้ พอยิ่งคิด เขาก็ยิ่งนึกขึ้นมาได้อีกว่า ผีสาวตัวนั้นเคยแกล้งเขาไว้ เขาเห็นมือที่โผล่มาปัดของให้ตกในตอนที่เขาเอาไปวางไว้ แต่ในตอนนั้นเขาเองก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นมือคนจริงๆ หรือว่าตาของเขาฝาดไป แต่พอเขามานึกถึงในตอนนี้แล้ว เขาก็มั่นใจแล้วว่ามันต้องเป็นมือของผีสาวตัวนั้นแน่ๆ จบตอนที่สิบ